ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเกร็ดน่ารู้จากยูดัง รู้หรือไม่ University of Glasgow เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำ top ร้อยของโลก และเป็นสมาชิก Russell Group มีสาขาวิชาที่ฮิตสุดๆ ที่ขอแนะนำเลยก็คือ Data Science Engineering Finance Law และ เอ็ม บี เอ นอกจากนี้ University of Glasgow เป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดอันดับที่ สี่ ของ ยู เค โดยก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง โดยอดัม สมิธบิดาแห่งวิชาเศรษฐศาสตร์ก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่เหมือนกัน ที่สำคัญเลย มหาวิทยาลัยตั้งอยู่ที่เมือง Glasgow เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องความ friendly สุดๆ มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และเป็นศูนย์กลางทางการเงิน Financial Center และ ไอ ที Top สาม ของ ยู เค อีกด้วย ฟังขนาดนี้แล้ว ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจเรียนที่ University of Glasgow มาพบกันที่งาน ยู เค University Fair ครั้งที่ สี่สิบสี่ ในงานน้องๆ จะได้พบกับเจ้าหน้าที่และอาจารย์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำจากสกอตแลนด์และอังกฤษ รวมถึงการเตรียมตัวไปเรียนต่อจากพี่ๆศิษย์เก่า แล้วพบกันในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคม เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ณ โรงแรมแลนด์มาร์คชั้น เจ็ด บี ที เอส นานา สนใจสัมภาษณ์เข้าร่วมงาน add ไลน์นี้เลย